และมาอยู่กับการ์ดเกม Union Arena deck Hunter x Hunter สาย Kurapika กับ Code Geass สาย Guren นั่นเองครับผม ฝั่ง Hunter x Hunter ได้เริ่มก่อนนะฮะทำการเรียกส่วนของตัวซาโตชิออกมาและผ่าน turn เลยครับผม ทางฝั่ง Guren ทำการเปิด Action Point สองใบฮะ แล้วก็ทำการเรียกในส่วนของ ซี ทู ลงมาครับผม แล้วก็ทำการเรียกในส่วนของคาเรนอีกตัวหนึ่งลงมาฮะ และผ่าน turn เลย เข้า turn ของฝั่ง Hunter ฮะ ทำการเรียกในส่วนของตัวเซไปหรูฮะ เอฟเฟกต์ฮะ ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบและทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะ แล้วก็ทำการเรียกกรครับผม เอฟเฟกต์กรฮะ เปิดการ์ดห้าใบครับผม ทำการ search ผองเพื่อนนะฮะ ยกเว้นตัวเองขึ้นมือ ผองเพื่อนในที่นี้ก็จะเป็นคิรัว Kurapika และก็ลีออนเลออนนั่นเองฮะ จังหวะนี้ทำการ search ในส่วนของตัว Kurapika cost สามขึ้นมือนะฮะ แล้วก็เมื่อเอาการ์ดกลับขึ้นมือก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะฮะ ส่วนการ์ดที่เปิดที่เหลือตะกี้ก็เอาไว้ใต้กองนั่นเองครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลยนะฮะ เข้า turn ของฝั่ง Guren ฮะ จังหวะนี้ทั้งสองฝ่ายเริ่มทำการก่อร่างสร้างบอร์ดในส่วนของ Energy Line ก่อนนะฮะ แล้วก็ทางฝั่ง Guren นี่เหมือนจะทำการจ่าย Extra Draw ครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญเซโร่ฮะ เอฟเฟกต์เซโร่บอกว่าตัวเองจะถือว่าเป็นลูลูชด้วยนั่นเองฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยฮะ เข้าฝั่ง turn ของ Kurapika ฮะ ทำการ move หรือยัง ยังฮะ ยังไม่ move ฮะ อ่าโอเค ทำการ move นะฮะ ตัวก่อนขึ้นไป front line ฮะ แล้วก็ทำการใช้งานเอฟเฟกต์ของซาโตชิฮะ เมื่อทำการ rest ตัวเองตัวเขาจะเพิ่ม Energy ก่อกำเนิดขึ้นอีกหนึ่งฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญ Kurapika cost สามฮะ แล้วก็ใช้งานบัตร Hunter ผม ตั้ง เอ พี สองใบนะฮะ จังหวะนี้ทำการอัญเชิญคุณหนูเนออนฮะ เอฟเฟกต์เนออนผม ทำการเปิด top กองสี่ใบฮะ เอา character หนึ่งใบขึ้นมือ แต่ถ้า character นั้นมี เอ พี หนึ่ง และค่า cost เพียงพอต่อการอัญเชิญก็สามารถอัญเชิญเข้ามาในสนามในสภาพ active ได้เลยนั่นเองครับผม จังหวะนี้ทำการเรียกในส่วนของฮิโซกะเข้าสนามนะฮะ ส่วนการ์ดที่เหลือไว้ใต้กองครับผม แล้วก็ทำการเรียก Kurapika cost ห้าต่อเลยฮะ เอฟเฟกต์ Kurapika ฮะ เมื่ออัญเชิญหรือเมื่อตีฮะ สามารถดู top กองได้ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะไว้ top กองหรือไว้ใต้กองนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ไว้ใต้กองฮะ ทำการโจมตีด้วยฮิโซกะฮะ อ่า แล้วเมื่อเข้าไป battle phase ฮะ เอฟเฟกต์ของซาโตชิก็จะแตกนะฮะ อ่า ทำการ take life หนึ่งใบฮะ เปิดมาเป็นเซโร่ฮะ เป็นเกตครับผม ทำการโจมตีด้วยก่อนครับผม อ่า take life หนึ่งใบฮะได้ get อีกแล้วฮะ แล้วก็ผ่าน turn ของฝั่ง Kurapika เลยนะฮะเข้า turn ของฝั่ง Guren ครับผม จังหวะนี้ฝั่ง Guren ก็เปิด เอ พี ครบสามใบแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าฝั่ง Guren นี่ค่อนข้างที่จะแก้เกมยากเหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งของ Kurapika เนี่ยทำการปูบอร์ดมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วนะทั้งในส่วนของ front line และก็ Energy Line นั่นเองครับผม มาคอยติดตามกันนะฮะว่าฝั่ง Guren จะแก้เกมยังไงฮะ เรียกได้ว่าจะง้างการ์ดมาแล้วหลายรอบนะฮะแต่ไม่รู้จะง้างอะไรครับผมฝั่ง Kurapika มีการจัดบอร์ดนิดนึงนะฮะแสงเข้าการ์ดโอเคฮะทำการเรียกคาเลนนะผม แล้วจังหวะนี้นะฮะ ทำการวิเคราะห์ต่อเนื่องครับผม ทำการใช้งานการ์ดตั้ง เอ พี สองใบฮะ final นะฮะ แล้วก็ทำการง้างการ์ดใบต่อมาฮะ ออกมาในส่วนของรูรุสคอสสี่นี่เองฮะเอฟเฟกต์ครับผมทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะ นี่เรียกว่าเป็นสาย control แล้วนะฮะจังหวะนี้ของฝั่ง Guren นะฮะ เรียกว่าถ้าหากเราตัดมือของคู่แข่งได้ในคู่แข่งก็จะมีท่าเล่นน้อยลงนั่นเองนะฮะจังหวะนี้ เรียกได้ว่าใช้ final อีกแล้วฮะทำการตั้ง เอ พี อีกสองใบฮะ แล้วก็ทำการลงลูรุสคอสสี่แล้วฮะเรียกได้ว่าทำการทิ้งการ์ดหมดมือเลยนะฮะฝั่ง Kurapika แล้วก็ผ่าน turn เลยครับผมฝั่ง Kurapika ก็เข้า turn นะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้มือเปล่าเล่าเปลือยจ่าย extra draw ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของฮิโซกะนะฮะทำการจ่าย เอ พี หนึ่งฮะบอกว่าเมื่อตัวเขาทำการโจมตีต้องบังคับบล็อกนั่นเองแล้วก็ทำการเรียก Kurapika คอร์สห้าทำการส่อง top กองฮะแล้วก็ไว้ใต้กองนั่นเองฮะแล้วก็ทำการโจมตีด้วยฮิโซกะฮะ บังคับบล็อกด้วยผลของเอฟเฟกนะฮะแล้วก็ผลของฮิโซกะฮะเมื่อตีชนะการต่อสู้จั่วการ์ดหนึ่งไว้ผม แล้วก็ทำการโจมตีด้วย Kurapika ฮะทำการส่อง top กองอีกแล้วฮะ ก็เลือกที่จะเอาไว้ใต้กองเหมือนกันนะฮะ ทำการ take life หนึ่งใบฮะ อ่าเอฟเฟกจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะเป็น trigger draw นะฮะ แล้วก็ผ่าน turn ครับผมเพราะว่าตัวกรเนี่ยตีไม่เข้านั่นเองนะฮะแล้วเข้า turn ของฝั่ง Guren ฮะ เดี๋ยวฝั่ง Guren นี้เข้าสู่สถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะฮะจังหวะนี้แก้เกมยากจริงฮะทำการ move ในส่วนของซีโร่ขึ้นไปบน front line ฮะ แล้วก็ทำการง้างการฮะทำการอัญเชิญในส่วนของรูรูสคอสองฮะเอฟเฟกต์รูรูสฮะ ลดพลังโจมตีลง หนึ่งพัน นั่นเองครับผม ลดไปที่ก่อนนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ทำการง้างการ์ดไปหนึ่งใบฮะเป็นกาเวนครับเอฟเฟกต์กาเวนฮะลบทั้งบอร์ดลง หนึ่งพัน นั่นเองฮะ แล้วก็ลงกาเวนอีกหนึ่งใบฮะลบทั้งบอร์ดอีก หนึ่งพัน นะเรียกได้ว่ากรแตกนะฮะ จังหวะนี้ทำการโจมตีด้วยกาเวนฮะเอฟเฟกต์กาเวนบอกว่าพลังโจมตีน้อยกว่า สองพัน ป้องกันไม่ได้นะฮะ take life หนึ่งใบไม่มี trigger ฮะ ใบที่สองครับผมกาเวนฮะ ทำการ take life อีกหนึ่งใบไม่มี trigger ครับผม แล้วก็จบ turn เลยนะฮะ เข้า turn ของฝั่ง Kurapika ฮะจังหวะนี้ทำการจ่าย Extra Draw เลยฮะ แล้วก็จังหวะนี้ทำการจะ move ไหมอ่า move นะฮะในส่วนของ Kurapika cost ห้าขึ้นไป front line ฮะเอฟเฟกของฮิโซกะทำการจ่าย เอ พี หนึ่งฮะ แล้วก็ทำการใช้งานบัตร hunter ฮะตั้ง เอ พี อีกสองใบขึ้นมาฮะ แล้วก็ทำการเรียกเลออนเลออนลง Energy Line ฮะ แล้วก็ใช้งาน Imperial Time ใส่ตัว Kurapika ครับผมเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สามพัน และก็ได้รับ snipe แล้วก็ถ้าหากต่อสู้ชนะก็จะได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบด้วยนั่นเองฮะ ทำการโจมตีด้วยฮิโซกะเพื่อทำการเคลียร์ก่อนฮะทำการจั่วการ์ดด้วยผลฮิโซกะแล้วก็ทำการ snipe ด้วยผลของ Imperial Time ฮะ ทำการดู top กองนะฮะเอาไว้ที่เดิมผมและ Kurapika ก็มีหนึ่ง Impact นะฮะทำการ take life หนึ่งใบและจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยผล Imperial Time ฮะคู่แข่งทำการเปิดมาได้ส่วนของเกตฮะ แล้วทำการโจมตีซ้ำด้วย Kurapika ฮะทำการดู top กองและไม่เอานะไว้ใต้กองฮะ ทำการ take life อีกหนึ่งใบฮะอ่าได้เป็นในส่วนของเลดนะฮะเป็น Guren นะฮะ อ่าคู่แข่งเลือกทำการเอาขึ้นมือนะฮะ เข้า turn ฝั่ง Guren ครับผม หรือว่าฝั่ง Guren กลับมาตกที่นั่งลำบากอีกหนึ่งครั้งนะฮะเรียกว่าโดนเคลียร์บอร์ดเกลี้ยงเลยนะจังหวะนี้เรียกได้ว่าเอา Kurapika ไม่ลงจริงครับผมขนาดว่าตอนกลางเกมนี่ไปผานมือเขาทิ้งแล้วนะฮะจังหวะนี้ทำการเลื่อนตัวคาเรนเข้ามาอยู่ใน front line ครับผม แล้วก็ทำการง้างการ์ดนะไม่รู้จะเล่นอะไรต่อฮะจังหวะนี้มีการถามจำนวนมือกับเอฟเฟกต์การ์ดเพิ่มเติมในสนามนะฮะ ไม่รู้ว่าจะลงลูลุสมาผานมืออีกหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ แต่ใน turn นี้ถ้าหากฝั่ง Guren ไม่สามารถเคลียร์ Kurapika สองใบใน front line ได้นี่ลำบากแล้วนะครับเพราะว่า Kurapika ทั้งคู่นั้นล้วนมี Impact ทั้งนั้นเลยนั่นเองฮะ ฝั่ง Guren เหมือนจะง้างการ์ดมาเล่นนะฮะทำการเรียกคาเรนครับผมเอฟเฟกต์คาเรนฮะเปิด top กองห้าใบเพื่อทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Guren ขึ้นมือนั่นเองครับผมส่วนการ์ดที่เหลือทั้งหมดนั้นเอาไว้ใต้กองนะฮะ เอาทำการ search ได้ในส่วนของตัว Guren นิชิกิขึ้นมือฮะ แต่จังหวะนี้เนี่ยถึงจะ search ได้ Guren นิชิกิขึ้นมือมาฝั่ง Guren ก็ยังตึงอยู่ดีนะเพราะว่าบอร์ดของฝั่ง Kurapika ค่อนข้างจะหนาแล้วก็ยังเหลือ life อยู่ตั้งห้าใบเนี่ย แต่ทางกลับกันเนี่ยฝั่ง Guren เนี่ยเหลือ life อยู่สองใบนะต้องมาดูกันว่าฝั่ง Guren จะเคลียร์บอร์ดยังไงนะฮะ จังหวะนี้ใช้งานเอฟเฟกต์ของ ซี ทู นะฮะทำการ rest ตัวเองเพื่อเพิ่มจี้ก่อกำเนิดขึ้นอีกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำการง้างการ์ดนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดแก้เกมใน turn นี้ได้หรือเปล่านะฮะ เรียกได้ว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะฮะที่ง้างอยู่จังหวะนี้เปิดมาแล้วฮะเป็นคำสั่งแห่งกีอาร์ตครับผมทำการยิง character ที่ front line คู่แข่งที่มีพลังโจมตี ห้าพัน หรือต่ำกว่าลงไปหนึ่งใบทำการยิงตัว Kurapika ทิ้งฮะแล้วก็ถ้ามีลูลุสอยู่ในสนามสามารถตั้ง เอ พี หนึ่งใบฮะ เรียกว่าเคลียร์ Kurapika ไปได้หนึ่งใบแล้วนะฮะ ทำการง้างการ์ดไปหนึ่งใบครับผมฝั่ง Guren จะเป็นอะไรกันนะฮะเหลือ เอ พี อีกเพียงหนึ่งเท่านั้น เป็น Guren นิชิกิครับผมทำการ raid นะฮะ และเลื่อนมาใน front line ฮะเอฟเฟกต์ครับผมมีลูรุตอยู่ก็จะบังคับบล็อกแล้วก็มี Impact อีกหนึ่งนั่นเองฮะ แล้วก็เข้าไปเล่น phase ฮะตัว ซี ทู ก็จะหลุดจากสนามไปนะฮะบังคับบล็อกครับผมแล้วมีหนึ่ง Impact ฮะ ฝั่ง Hunter รับด้วยฮิโซกะฮะแล้วก็ take life หนึ่งใบนะฮะเปิดมาเป็นโอ้โห Kurapika raid ครับผมนำกลับขึ้นมือฮะ ผ่าน turn ของฝั่ง Guren ฮะเข้า turn ของฝั่ง Kurapika ครับผม ฝั่ง Kurapika ทำการเลื่อนในส่วนของลีโอเลออนเข้า front line ฮะแล้วก็ทำการเรียก Kurapika cost สามเข้า Energy Line ฮะแล้วก็ทำการ raid เป็นตัว Kurapika cost เจ็ดฮะเมื่อเข้าสนามสามารถทำให้ตัวเองมี snipe ได้นั่นเองฮะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของลีโอเลออนนะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง พันห้าร้อย และบวกอีกหนึ่ง Impact ฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ front line มี Impact กันทุกตัวเลยนะฮะทำการใช้ snipe ฮะทำการเล็งไปที่ Guren นิชิกิและ take life หนึ่งใบฮะด้วยผลจาก Impact ทำการเปิดมาเป็น ซี ทู ฮะ trigger draw จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะแล้วทำการโจมตีด้วยลีโอเลออนฮะมีหนึ่ง Impact พลังโจมตี ห้าพันครับผม take life เลยฮะจังหวะนี้เป็น color นะฮะเรียบร้อยผมก็จบไปนะฮะเป็นฝ่าย Kurapika ที่ชนะนั่นเองครับผม
ติดตามช่อง
Have fun!
Have fun ด้วยนะ